อันนี้จะเป็นไร่น้ำค่ะ มี มีน้ำเลย น้ำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็จะเป็นไร่บ่ใหญ่ปานใดค่ะ แต่ก็บ่น้อยน้อยปานใด จะเก็บมุมแบบนี้ เก็บมุมข้างนี้ มันจะเป็นหน้าสี่เหลี่ยมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่นก็จะเก็บมุมแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วแล้วเพิ่นก็สิไถหม้องกลางซะก่อนเด้อค่ะ แล้วก็ไปเก็บมุมสองทางพู้น โอ้ คือร้อนแท้ อากาศร้อนค่ะมื้อนี้ ร้อนแบบร้อนไหม้ <laughs> นี่ค่ะ วิธีไถของเพิ่น เพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะไปเก็บมุมทางพู้นเพิ่ม เหลืออีกมุมหนึ่งค่ะ เราก็จะเก็บให้ ให้มันครบสี่มุม อากาศมื้อนี้ดีค่ะ ดี อากาศดีคันบ่ตากแดด <laughs> คันนั่งในร่มมันก็เย็นอยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็มีลมเนาะ แต่ว่าคันออกแดดปุ๊บน่ะบ่ โอ้ย หน้าน้ำมันก็จะช้าจักหน่อยค่ะ มันฟ้าวบ่ได้ว่าซั้นเพิ่นว่า มันเร่งบ่ค่อยได้ แล้วเพิ่นก็จะไถทับอันเก่าที่เพิ่นไถไปเที่ยแรกไหมค่ะ แล้วเพิ่นก็จะใช้วิธีไถวนค่ะ แต่ว่ารถใหญ่มันก็ได้ไวกว่ารถน้อยที่เพิ่นเคยขับ ได้งานไวกว่าอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นจักหน่อยนี่ ถ้ามันเป็นไร่น้ำ ถ้ามันเป็น เอ่อ อิหยังเกาะ นาน้ำอีหลีอะ ของเพิ่นก็สิมีโอกาสล่มมากกว่ารถ รถน้อยเนาะค่ะ เพิ่นว่าปีกายนี่ นาเลาะพู้นน่ะค่ะ ใกล้ใกล้กัน ล่มอยู่ห้าคันว่าซั้น มาช่วยกัน มื้อนั้นบ่ได้เอาขึ้น มาเอาขึ้นได้มื้อต่อมา เพราะว่าเพิ่นว่าเขาเจ้าเมาว่าซั้น <laughs> รถไถมาช่วยกันดึงห้าคัน แต่ว่าปีนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดล่ะค่ะ ท่าเบิ่งเอา คราวเดียวเพิ่นก็สิแล้วล่ะค่ะไร่นี้ เพราะว่ามันได้ไถแบบนี้เนาะ ไร่มันก็ มันบ่จั่งซี้เนาะ อันนี้เพิ่นได้ถอยหลังเอา แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ได้ไถวนอยู่ มันก็สิแล้วไวกว่า สังเกตเบิ่งมื้อ เบิ่งขี้ฝ้าเด้อค่ะ ตอนแรกอะมันสิเป็นก้อนบ่ใหญ่ปานนี้เดะ ก็สิลอยไวอยู่ แต่ว่าอันนี้เริ่มก้อนใหญ่มาล่ะ เป็นตาฝนตกบ่ล่ะ อากาศปลอดโปร่งนะคะ โล่ง คันออกแดดก็ร้อน เข้าร่มก็เย็น เพิ่นก็จะเก็บงานข้างนั้นให้มันแล้วเลยคือค่ะ แล้วก็ค่อยมาเอาข้างนี้เที่ยเดียว อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดมีคำถามอิหยังอยากจะถามคนขับรถไถนำกันก็ ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เด้อค่ะ อยากแนะนำอิหยังก็ ก็ฝากมาได้เลยค่ะ <laughs> เพราะว่า คนขับเพิ่นก็อ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์อยู่เรื่อยอยู่จ้ะ เพิ่นเป็นคนตอบเองเลยเดะ หนูบ่ได้ยุ่งนำ ไผบ่ทันติดตามก็กดติดตามให้เพิ่นนำแหน่เด้อค่ะ ทางพู้นเพิ่นก็จะถอยเก็บหัวงานเลยค่ะ ทางมุมทางพู้น เก็บส่วนทางนี้เพิ่นก็จะถอยเก็บเอาค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้มาเก็บหัวงานฝั่งนี้เลยเนาะ ไผมักคลิปนี้หรือว่ามักคลิปของเพิ่นก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะ กดหยังก็กด มีหยังให้กดก็กดเลยค่ะ อยากคอมเมนต์ก็ได้เด้อค่ะ คอมเมนต์ได้เลย เพราะว่าคนขับเพิ่นมักตอบคอมเมนต์ค่ะ <laughs> ยามมื้อแลงเพิ่นก็สิ อั่น เข้ามาอ่านคอมเมนต์ของเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิตอบของเพิ่นเอง นี่ค่ะ เพิ่นก็จะเก็บหัวงานแล้วเด้อค่ะ ทางพู้นเรียบร้อยแล้ว เหลือทางนี้ อืม สามรอบก็แล้วแล้วตัวนี้ แล้วล่ะค่ะไร่นี่ ไผเบิ่งจนจบหนูก็ขอบคุณเด้อค่ะ เอ้า แม่นหยัง <laughs> ไผเบิ่งจนจบหนูก็ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชม <gasps> ใจหมดเลย ทุกคนเบิ่งเต่าน้อย เต่าน้อย ตัวอิหยัง อุ้ย ดีนะบ่ถูกรถเหยียบ เดี๋ยวหนูเอาเต่าไปปล่อยก่อน ไผเข้ามาก็ขอบคุณเด้อค่ะ เอ้ย ไผที่เข้ามาเบิ่งหนูก็ขอบคุณเด้อค่ะ แล้วก็มื้อนี้หนูก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ เพราะว่าหนูจะไปปล่อยเต่าก่อน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย
มันสิกัดบ่ล่ะ เต่าน้อยนี่นะมาถึงรถเหยียบอ่ะ มันจะเอาเต่าไปปล่อยสาก่อน ไป อย่าดิ้นนะ มันสิอยู่บ่ฮึสานะ จึงจึงจึง คือสั่นแต่ทางลง หนูสิแล่นลง เดี๋ยวสำรวจก่อน มีที่ไหม ไปเลย ไปเลย ไปดิ